สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ หวานก็กลับมาพบกับทุกท่านเป็นประจำเลยค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ เพื่อนๆได้ดูซีรีส์เรื่องอะไรกันอยู่บ้างเอ่ยมีใครดูลำนำกระดูกหยกอยู่บ้างคะหวานว่าช่วงหลังๆนะคะ เนื้อเรื่องน่าตื่นเต้นมากบทละครทำมาได้ดีนะคะ หวานว่าดัดแปลงจากนวนิยายต้นฉบับมาได้ดีโดยเฉพาะตั้งแต่ตอนที่ 24 ถึงตอน 30 เนี่ยเราจะได้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างสืออิ่งนะคะพระเอกของพวกเราแล้วก็ทางด้านของจูเยี่ยนนางเอกของพวกเรานะคะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วเลยล่ะค่ะเราก็จะมาพูดถึงนะคะช่วงละครในช่วงหลังเนี่ยมีความสนุกดีนะคะเดี๋ยวหวานขอเล่าแบบกระชับแล้วกันนะคะก็สำหรับตัวละครนะคะทางด้านของผู้เขียนบทนะคะเพื่อนๆคิดว่ามีความทำร้ายตัวละครนางเอกมา <laughs> จูเหยียนนะคะรู้สึกว่าจูเหยียน มีให้จูเหยียนกับทางด้านของซืออิ่งนะคะพระเอกของพวกเรานั้นได้รับความทุกข์ทรมานค่อนข้างจะเท่าเทียมกันจากฉากนะคะที่เราเห็นในเรื่องของลำนำกระดูกหยกค่ะซึ่งหลายๆคนนะคะแน่นอนว่าจะไปลงที่ตัวละครของนางเอกของเรื่องมากกว่าเพราะว่านางนั้นดูแล้วไม่ได้สนใจ อะไรเลยนะคะกับสิ่งที่เป็นความชอบธรรมของครอบครัวความปลอดภัยของครอบครัวอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ยังมีการแบบมาขัดขวางนะคะไม่ให้ทางด้านของสืออิ่งนะคะพระเอกของพวกเรานั้นฆ่าจื่อหยวนตอนแรกนะคะตอนที่ดูก็คิด ไม่น่าเลยนะคะ <laughs> รู้สึกว่ามีปัญหานะคะรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้คือจูเหยียนเนี่ยมีปัญหาค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะหวานว่าคงไม่ใช่หวานคนเดียวที่แบบว่า จูเหยียนนางเอกตัวนี้นะคะก็คือฆ่าสืออิงเพื่อล้างแค้นให้กับจือหยวนซึ่งในบทละครมีการพูดออกมาด้วยว่านางนั้นชอบจือหยวนนะคะคือเรารู้สึกว่าตรรกะมันแปลกๆมันชอบอะไรยังไงคือมันไม่เห็นเคมีของนางกับจือหยวนมาก่อนนะคะแต่ว่าณจุดนี้มันเป็นพล็อตใหม่ที่สร้างขึ้นมาแล้วก็พล็อตที่เกี่ยวกับเรื่องราวของญาติทวดของแท่นของนางเอกอะย่าของนางเอกที่มามีสัญญากับทางจือหยวนอะไรแบบเนี้ยเป็นเรื่องราวที่แต่งขึ้นมาใหม่นะคะหวานก็ยังรู้สึกว่าเคมีมันก็ยังไม่ได้มันอะไรเหรอที่ทำให้จือหยวนก็รักแล้วก็รอมากๆเลยที่จะได้เจออีกแล้วอะไรเหรอที่ทำให้เขาเชื่อว่าแบบจูเหยียนเป็นผู้หญิงที่เขารักแล้วก็รออยู่นะคะมันไม่เห็นเคมีนะตรงนั้นไงแต่ไม่เป็นไรนะคะขอโทษนะ <laughs> ขอโทษนางเอกนิดนึงนะจ๊ะจูเหยียนจ๋าอะแต่ถ้าใช้เหตุผลในนวนิยายต้นฉบับมาอธิบายอ่ะหวานว่าจะเข้าใจได้ดีกว่านะคะเพราะว่า นางเอกของพวกเราเนี่ยจูเหยียนนางเติบโตมาเนี่ยนางก็เห็นจื่อหยวนมาตั้งแต่เด็กแล้วความรู้สึกอ่ะเหมือนความเป็นญาติอะไรแบบเนี้ยที่โตมาด้วยกันเนี่ยน่าจะดีกว่าเนาะที่จะเอามาใช้เป็นตรรกะที่แบบมาปกป้องอย่านะห้ามมาฆ่าห้ามมาฆ่าจื่อหยวนอะไรแบบนี้นะคะคือถ้าพูดสิ่งนี้ไปนะคะว่าโตมาด้วยกันแล้วก็ข้าทนเห็นเขาตายไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นถ้าจะฆ่าเขาก็ต้องฆ่าไปก่อนอะไรแบบเนี้ยมันก็จะดูสมเหตุสมผลมากกว่าแต่มาบอกว่าชอบแบบคำว่าชอบความว่ารักอะไรแบบนี้มันเหมือนกับแบบผู้หญิงกับผู้ชายชอบกันอะไรแบบนี้ในละครออกมาชัดๆแบบนี้มันก็ทำให้ดูขัดหูขัดตาเป็นพิเศษนะคะอ่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะในบทพูดมันก็มีเช่นเดียวกันนะคะว่าจูเหยียนนั้นก็ได้พูดว่าเนี่ยมันก็เป็นโอกาสเดียวแล้วนะที่ชาวอี้เหรินก็คือพวกเผ่าเงือกเผ่าฉลามเนี่ยแหละนะคะกับทางคงซางซึ่งตัวแทนก็คือสืออิ่งพระเอกของพวกเรานั่นเองจะได้อยู่ร่วมกันอย่างสันตินะอย่าฆ่าเขาสิการตายของจื่อหยวนนั้นจะเป็นการเร่งนะคะให้คงซางนั้นล่มสลายมากยิ่งขึ้นเพราะว่าก็ศัตรูก็จะเยอะมากยิ่งขึ้นเพราะจื่อหยวนนั้นมีตำแหน่งเป็นถึงจักรพรรดิแห่งท้องทะเลเช่นเดียวกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะความรับผิดชอบของสืออิ่งพระเอกของพวกเรานั้นคือการปกป้องชาวคงซางอยู่แล้วทีนี้เมื่อเขาคิดว่าโอ้ยผู้นำอ่ะไอ้คนนี้มันเป็นผู้นำไงจือหยวนเป็นจักรพรรดิของท้องทะเลของเผ่าอี้เหลินนะคะเป็นผู้ที่ไม่ซื่อสัตย์แล้วก็มักจะฆ่าผู้บริสุทธิ์ตามอำเภอใจค่ะดังนั้นแล้วพระเอกของพวกเราก็จึงต้องกำจัดเขาเพื่อความปลอดภัยของชาวคงซางนั่นเองก็คนมันเป็นศัตรูกันอยู่ค่ะเพื่อนๆแต่ว่าเพราะเขานั้นต้องการปกป้องคงซางจากการถูกทำลายนะคะเขานั้นก็ฆ่าคนผิดเพราะว่าจื่อหยวนนั้นจงใจทำให้เขาเข้าใจผิดเองก็จะโทษพระเอกของพวกเราก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าจื่อหยวนนั้นสร้างภาพออกมาให้ทางพระเอกของพวกเราเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นค่ะแล้วถามว่าเห็นใจจื่อหยวนไหมหวานดูหวานก็เห็นใจจื่อหยวนเช่นเดียวกันนะคะ ชีวิตในเรื่องนี้ก็โอ้โหพอเห็นออกมาผ่านหน้าจอแล้วรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะอาภัพมากค่ะชีวิตของเงือกหรือฉลามในคงซางนะคะก็ไม่ได้ดีแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าถูกจับได้ก็ไม่มาเป็นทาสรับใช้ก็จะต้องถูกฆ่าตายไปนะคะดังนั้นเนี่ยพวกเขาก็ต้องดิ้นรนเพื่อที่จะให้เผ่าพันธุ์ของเขานั้นอยู่รอดแล้วก็มีความคิดถึงนะคะแหล่งกำเนิดอยากจะกลับไปทะเลของเขาอยู่ตลอดเวลาดินแดนของพวกเขาค่ะพวกเขาก็สู้แล้วก็ดิ้นรนนะคะดิ้นรนไปแม้กระทั่งเทพเจ้ามังกรเองอะค่ะที่ถูกเอาไปไว้นู่นเลยใต้หุบเขาดินแดนรกร้างนะคะอยู่ในหุบเหวเลยนั่นก็ต้องแบกภาระทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวของพลังไว้นะคะก็คือต้องการที่จะให้ซูโม่อีกคนหนึ่งซึ่งจะเป็นทายาทในรุ่นกระจกสองนักคลาน่ะมีชีวิตรอดอยู่ต่อไปอันนั้นก็เป็นความช่วยเหลือของท่านเทพเจ้ามังกรนะคะส่วนทางด้านของจักรพรรดิแห่งท้องทะเลอย่างจื่อหยวนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่สามารถจะควบคุม ควบคุมอะไรได้เพราะว่าเขานั้นพลังก็น้อยสู้กับสืออิ่งพระเอกของพวกเราก็สู้ไม่ไหวนะคะส่วนตัวละครพระเอกของพวกเราเราก็เห็นได้เลยนะคะว่าเขานั้นก็พยายามสุดฤทธิ์เช่นเดียวกันที่จะทำให้มันดีกับทุกๆฝ่ายนะคะคือเขารู้ว่าหัวใจของเขานะคะหัวใจของสืออิ่งนั้นก็คือรักนางเอกจูเหยียนมากๆค่ะแต่ว่าก็พยายามนะคะภายนอกก็เหมือนจะพยายามผลักไสเช่นเดียวกันนางเอกก็เช่นเดียวกันเนาะก็ผลักไสพระเอกทางภายนอกเช่นเดียวกันแต่ว่าในใจแล้วก็อดไม่ได้ที่อยากจะเข้าใกล้แล้วก็อยากจะให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาใกล้นะคะเราก็เข้าใจได้ค่ะ <laughs> เข้าใจได้นะคะส่วนทางด้านของจือหยวนนั้นก็เห็นใจเขาเช่นเดียวกันในนวนิยายต้นฉบับคือตายไปแล้วก็ตายไปเลยนะคะก็สำหรับในพล็อตละครนะตอนนี้มันก็จะมีความเข้าใจผิดมากมายในเรื่องนี้พวกเราก็ดูไปเรื่อยๆหวานก็ดูเช่นเดียวกันนะดูเขาทำร้ายตัวละครที่เราอยากจะดูไปเรื่อยๆค่ะพอฉากที่ตายนี้ผ่านไปแล้วใช่ไหมคะมันก็จะเกิดสิ่งที่น่าอึดอัดขึ้นมาก็คือสิ่งที่พวกเขาทำไปแล้วล้วนไร้ประโยชน์ทั้งนั้นเลยเพื่อนๆในฉากต่อมานะคะในตอนต่อไปเราก็จะเห็นแล้วว่าแม้สืออิงนั้นจะฆ่าจือหยวนแต่ว่าคงซางนั้นก็ยังคงต้องถูกทำลายอยู่ดีค่ะซึ่งณตอนจบแบบนี้มันก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่ามันเป็นคำทำนายไว้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามที่แบบ สืออิ่งของพวกเราบอกว่าจือหยวนเป็นภัยต่อคงซางเป็นแบบว่าประชาชนก็โดนฆ่าผู้บริสุทธิ์ก็โดนฆ่าโดยจือหยวนไปเยอะนะคะอันนี้คือภาพที่เจอทางด้านจือหยวนก็สร้างขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยแต่อย่างไรก็ตามนะคะสืออิงนั้นบอกว่าจะปกป้องคงซางแต่คงซางนั้นก็ยังคงต้องล่มสลายค่ะสาเหตุนะคะที่คงซางนั้นถูกทำลายแล้วก็ล่มสลายเนี่ยไม่เพียงเพราะการปรากฏตัวของเทพเจ้ามังกรหรือว่าจักรพรรดิสวรรค์คนใหม่นั่นก็คือซูโม่นะคะในภาคต่อไปแต่ว่ายังเป็นเพราะว่าการทุจริตเองค่ะภายในคงซางนั่นเองนะคะกองทัพของท่านจักรพรรดิคงซางนั้นมีความหยิ่งยโสแล้วก็ขี้อิจฉากันและกันด้วยค่ะเพราะฉะนั้นไม่ช้าก็เร็วนะคะยังไงก็แตกอยู่แล้วถ้าข้างในไม่แข็งแรงไม่มีความสามัคคีกันนะคะนอกจากนี้แล้วยังมีศัตรูที่ทรงพลังมากๆอย่างไอ้เผ่าน้ำแข็งนะคะแม้ว่านะคะอูเซียนค่ะหัวหน้าของแม่มดทั้ง10นั้นจะเสียชีวิตไปแล้วนะคะแต่ก็ไม่ได้เป็นเผ่าน้ำแข็งที่น่ากลัวจริงๆซึ่งมันยังมีคนที่ฉลาดสุดๆอยู่เบื้องหลังพวกเขาในการปั่นนะคะเรียกว่าปั่นเก่งจริงๆค่ะนั่นก็คือท่านจักรพรรดิชิงชินนั่นเองนะคะแล้ว <laughs> จักรพรรดิชิงชินนี่ก็เป็นบรรพบุรุษเลยค่ะของสืออิงพระเอกของพวกเรานะคะก็เป็นผู้ก่อตั้งคงสางนั่นเองทีนี้การสิ้นพระชนนะคะของจักรพรรดิชิงชินในตอนนั้นนะคะที่ทุกคนเข้าใจว่าเขาสิ้นพระชนไปแล้วนั่นเป็นเรื่องแปลกมากๆค่ะเขานั้นกลายไปเป็นกระตุ้นนะคะหายนะของทางด้านของเผ่าน้ำแข็งแล้วก็คงสางในตัวเดียวกันคือเล่นเกมค่ะเป็นคนที่เล่นเกมอยู่คนเดียวนะคะซึ่งเขาจะตายแบบนี้ได้อย่างไรเป็นการตายปลอมเท่านั้นค่ะเป็นการตายปลอมเพื่อที่จะทำให้สืออิ่งนะคะพระเอกของพวกเราลดการป้องกันลงคือกะว่า เขาตายไปแล้วให้เข้าใจว่าตายไปแล้วแต่จริงยังไม่ตายนะคะแน่นอนว่าสืออิงของพวกเราก็ถูกนะคะชิวซุยนั้นใส่ร้ายค่ะดังนั้นจึงเป็นการยากที่จะบอกได้ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่ลายมือของสืออิงของพวกเรานะคะซึ่งเขาแซงทำเป็นผูกมิตรกับตระกูลชิงก็ไม่ได้เพื่อช่วยสืออี้หรอกค่ะไม่ได้ช่วยสืออี้ขึ้นครองบัลลังก์นะคะหรือว่าจะกำจัดสืออิงแต่ว่าเพื่อที่จะนำความโกลาหลเข้ามาสู่คงซางสู่ดินแดนอิ่นหวงนี่เองค่ะยิ่งยุ่งเท่าไหร่นะคะก็ยิ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้นค่ะอย่างที่เขาพูดนะคะเขาบอกว่าเขารู้ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับสืออิงนะดังนั้นเขาจึงต้องรู้ด้วยว่าจูเหยียนนั้นก็คือชะตากรรมของสืออิงของพวกเราแล้วก็การตายอย่างสงบนะคะของสืออิงแท้จริงแล้วก็เป็นการสมรู้ร่วมคิดกันนะคะของทางด้านตัวโกงกับทางจักรพรรดิชิงชินนั่นแหละค่ะที่ให้ จูเยี่ยนนะคะเอาไอ้กระดูกหยกไปแทงอ่ะมันก็มีเรื่องราวที่สามารถจะผูกแล้วก็โยงกันมาได้ค่ะสืออิงพระเอกของพวกเรานะคะเป็นเพียงพลังชีวิตเดียวของคงซางค่ะและความตายของเขานั้นก็คือ คงซางก็ต้องตายไปด้วยนั่นเองเพราะว่าสืออิงเป็นเหมือนกับผู้ที่มีพลังมีความเก่งมีทุกอย่างนะคะพระเอกเรามีทุกอย่างแล้วก็หล่อมากอีกด้วยนะคะดูหน้าเพลินค่ะดูเซียวจ้านนะคะอ่ะกลับเข้ามานี่จักรพรรดิชิงชินนะคะก็ยังอยู่ที่ตรงนั้นแหละค่ะยืนอยู่ที่ตรงนั้นนะคะเขาก็มองเห็นนะคะการตายทุกอย่างเนี่ยยอมให้ สืออิงนะคะตายไปเลยไม่เป็นไรค่ะจุดประสงค์ของเขาก็คือการที่จะต้องแซงทำเป็นตายเพื่อลดความระมัดระวังของสืออิงลงเท่านั้นเองอันนี้ก็คือสิ่งที่อยู่ในใจของท่านจักรพรรดิชิงชินนะคะทีนี้อย่างไรก็ตามค่ะทางด้านของสืออิงนั้นถามว่าสงสัยเรื่องการตายของจักรพรรดิชิงชินไหมเขาสงสัยอยู่แล้วนะคะแล้วก็อยากจะรู้ให้ได้ว่าตายจริงไหมซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้จักรพรรดิชิงชินก็ยิ่งอยากจะให้สืออิงพระเอกของพวกเราตายค่ะแล้วรูปแบบนะคะที่มันออกมาทำให้ เรื่องนี้น่าติดตามอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องแบบรูปแบบของคำทำนายนั่นเองนะคะ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยก็สืออิ่งก็ไม่ค่อยเชื่อในคำทำนายค่ะ เขารู้สึกว่ามนุษย์นั้นสามารถจะเปลี่ยนโชคชะตาพิชิตท้องฟ้าได้นะคะ ดังนั้นเมื่อเขาพบว่าจือหยวนนั้นโอ้คนนี้นี่เองเป็นจักรพรรดิแห่งท้องทะเล เขาก็จึงไม่ฆ่าเขาเพราะเขานั้นคิดว่าทุกอย่างสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ทีนี้เมื่อท่านลุงหกแล้วก็ป้าหกเสียชีวิตต่อหน้าเขานะคะ เกิดความเปลี่ยนแปลงในจิตใจของสืออิงพระเอกของพวกเราแล้วค่ะ เพราะว่าเขาไม่อยากจะเสี่ยงอะไรอีกแล้วนะคะ ดังนั้นวิธีการที่เขารู้สึกว่าเขาลดความเสี่ยงลงก็คือต้องมาเนี่ยหันมาป้องกันนะคะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามคำทำนายค่ะ คนเราอ่ะพอเกิดความเชื่อแบบนี้มาแล้วมันก็เลยนี่แหละ ก็เขาก็มาเชื่อในคำทำนายด้วยนะคะ ที่ว่าจักรพรรดิทะเลนั้นจะทำลายคงซาง ดังนั้นสืออิงของพวกเรานะคะ ก็เชื่อในคำทำนาย โดยธรรมชาติเลยว่าเขาก็จะต้องตายด้วยน้ำมือของจูเหยียนนางเอกของพวกเรานะคะ นี้ในฉากละครนะคะ มาได้ยินอีกโอ้จูเหยียนบอกว่าคนที่นางชอบก็คือจื่อหยวนค่ะ เขาก็ยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่เลยว่า จูเหยียนเนี่ยจะต้องฆ่าเขาแน่ๆคือฆ่าเขาเพื่อคนที่นางรักโอ้โหเพื่อนๆเจ็บปวดขนาดไหน ดังนั้นนะคะ เขาก็เลย หยิบนะคะหยิบเรียกได้ว่าหยิบอาวุธนะคะของจูเหยียนมาปิดชีวิตของตัวเขาเองเลย อันนี้เป็นบทใหม่นะคะพล็อตร้อนๆแบบว่าที่มันเกิดขึ้นใหม่ไม่มีในนวนิยายต้นฉบับนะเพื่อนๆเอาไปเลยจ้า <laughs> ดูกันได้ในเวอร์ชันละครนะคะ เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของความเข้าใจผิดนะคะ ซึ่งทางด้านของจูเหยียนเองนางก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าพระเอกในละครที่เราเห็นเนาะก็คือทางด้านของนางเองนางก็เชื่อเช่นเดียวกันนะคะซืออิงเองเขาก็เชื่อเช่นเดียวกันว่าคำทำนายเนี่ยได้กำหนดชีวิตของพวกเขามาแล้วค่ะ แต่แท้จริงแล้วเป็นตัวของพวกเขาเองต่างหากที่กำหนดชีวิตของพวกเขาเองนะคะเขาเต็มใจที่จะใช้คำทำนายมาเป็นข้ออ้างเท่านั้นเองอะทีนี้หลังจากที่ดูตอนที่30แล้วนะคะ หวานก็โอ้โหสามารถที่จะคือทุกคนน่ะไม่ใช่เฉพาะหวานก็คงรู้เลยว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแผนการสมรู้ร่วมคิดมากๆเลยนะคะของทางด้านเล่ห์กลของจักรพรรดิชิงชินนั่นแหละค่ะซึ่งยังไม่ตายแน่นอนนะคะทีนี้ลมหายใจของท่านสืออิงนะคะพระเอกของพวกเรานั้นก็ไปติดอยู่กับเจ้านกนั่นแหละนะคะก็เลยมีทางรอดนะคะไม่เป็นไรค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะดูไปก็เพลินๆสนุกดีแล้วก็ดูน่าเสียวจ้านะคะเรื่องนี้เนาะนางเอกของพวกเราก็ดูแล้วก็น่าสงสารน้องนักแสดงเหมือนกันเนาะเพราะว่าช่างหน้าเนาะแต่งหน้าทำผมให้รู้สึกว่าจะค่อนข้างมีอายุเลยนะคะเลยพระเอกของพวกเราไปค่ะแต่ที่หวานเห็นรูปน้องเขาในปี 2023 นะคะ แล้วก็การไปออกอีเวนต์อะไรเงี้ยน้องเขาสวยแล้วนะสำหรับน้องเหรินหมินนะคะ เดี๋ยวให้โอกาสน้องเขาหน่อย เรื่องนี้มันถ่ายไว้นานแล้ว 2 ปีแล้วอะเพื่อนๆในช่วงนั้นน้องเขาเพิ่งจะเข้ามารับบทนางเอกเต็มตัวนะคะ ก็ต้องมีการเรียกได้ว่าหน้าตาอาจจะยังไม่เข้าที่ เพราะว่าถ้ารูปไหนยังไม่ผ่าน Photoshop เนี่ยจะเห็นได้ว่าคางของน้องเขาไม่ได้แหลมนะคะ แต่ถ้าผ่าน Photoshop ปุ๊บเนี่ยคางจะมีแก้มแล้วก็มีคางที่เป็นรูปสัดส่วนที่ดีนะคะ แต่ว่าตอนที่ถ่ายในเรื่องนี้จะดูว่าหน้าน้องเขายังค่อนข้างจะกลมๆแป้นๆอยู่เลยอะนะคะ เอาละค่ะไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ก็เรื่องความสวยความงามมันเป็นเรื่องของรสนิยมนะคะ แต่พอดีน้องเขามาอยู่ร่วมเฟรมกับเสี่ยวจ้านนั่นเองค่ะ เสี่ยวจ้านเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีดีนะคะ ดีมากแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมของเสี่ยวจ้านได้รับความใส่ใจมากๆเลยสำหรับเรื่องนี้ทุกอย่างดูลงตัวดีนะคะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆ หวานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ